สวัสดีครับผม Jettinh Channel นะครับวันนี้เลยเดี๋ยวเปิดที่มามันตายแล้วผมไม่ใช่ ผม Jettinh Channel นะครับวันนี้เรามาเล่นปาโปเกมอนซีซั่น2 EP 7นะครับผม
เดี๋ยว
ปาโปเกมอนซีซั่น2 EP 7นะครับวันนี้เราเอากะ เราเอามือกลองมา เราเอามือกลองวง Rocket Boom มาเล่นด้วยนะครับทุกคน
มือแบกมือแบกมือแบก
อ๋อเอามือเบสมือเบสมือเบสเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนตำแหน่งเป็นมือเบสแล้วนะครับลืมบอก
ไม่มือกัน จะถ่ายเลย
ก่อนเริ่มกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดูที่ใครโดนตัดออกจากเกม โอเคนะครับนี่ก็จะเป็นบล็อกของเราทั้งหมดนะครับแล้วก็9ผม9ผมผัดกันไปเรื่อยๆ6ตานะครับรอบที่1 3 2 1เริ่ม ก้าวไม่ได้เลยครับ ไม่ได้อะไรเลย ต่อยเต่า เจ็บเจ็บ แล้วผมเดิน2 3เฮ้ผมได้บวก100แล้วผม ลาก้ามารอบสอง เยอะเลย อ่ะ อุ้ยอุ้ยเร็ว ป้า ก้าวอะไร ก้าวโดนตัดจากเกมครับก้าวแพ้ ก้าวแพ้ แพ้
ฮะ
แพ้เลยแพ้แล้ว จบแล้วเกมจบแล้ว ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมแล้วก็ช่องก้าวด้วยนะครับ
จบเร็วไปเลยไม่มีนาที
ได้ไม่มีแล้วตัดออกจากเกมแล้ว ก้าวแบบแพ้ไปเลยว้า คนแพ้สรุปตานี้นะเกมตา EP นี้นะครับ EP 7 นี้ผมชนะนะครับผมเย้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  ผมชนะเอ้ยผมชนะเดี๋ยว ผมชนะผมชนะ รับไกด์ด้วยสวัสดีครับ
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
อะไรเนี่ย
อีกตัวอีกตัว
เดี๋ยวไม่ได้เอาอาหารด้านนั้นให้กล้องมันเห็น
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
เฮ้ยก้าวได้ลบ200 800อันนี้เล่นเล่นก่อนเล่นเล่นก่อน
เจ็บหัว
เจ็บทุย
เอาไม่ได้เลย